สวัสดีครับผมอายุธคาครับผมวันนี้ขอนำเสนอรถบ้านอเนกประสงค์น่าใช้งานกันอีกสักคันนะครับผมเป็นรถครอบครัวสไตล์ เอส ยู วี นะครับผมราคาถูก แสนกลางๆนะครับผมน่าใช้อีกนิด สักคันนะครับนิยมนะครับผมรถรุ่นนี้เป็น Honda CRV นะครับผม เกียร์ออโต้ไม่ติดแก๊สนะครับผมรถคันนี้ทรงสวยนะครับผมสีเราทำการเก็บสีมาใหม่ทั้งคันเลยนะครับบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำค่าทำสีหมดไปเกือบ สามหมื่น บาทนะครับผมพร้อมทำช่วงล่างมาใหม่ทั้งคันนะครับโช้คทำใหม่หมดทั้งสี่ต้นยางแท่งเครื่องเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับผม นี่นะฮะ สวยงามนะครับผมไร้ริ้วรอยนะครับผมสีเพิ่งออกจากอู่สีมานะครับผม นี่นะฮะ ล้อก็ทำใหม่ให้เหมือนเป็นป้ายแดงเลยนะครับผมยางเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับผมนี่นะฮะเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมนี่นะฮะ สวยๆเลยนะครับคันนี้เปิดให้กันแสนกลางๆนะครับผมนี่นะฮะ สำหรับท่านใดบอกว่าทำไมพี่เปิดราคาแพงไม่แพงนะครับเทียบราคาตลาดได้นะครับผมแสนกลางๆทำหมดเก็บงานหมดไปห้าหกหมื่นนะครับผม นี่นะฮะ ท่านใดลองดูนะครับผมรถแสนต้นๆเกือบเกือบแสนหรือแสนนิดหน่อยเอามาเก็บงานต่อเอง แล้วจะช็อกแบบผมนะครับผมเก็บงานไปเยอะมากเลยนะครับผม พูดตามตรงเลยนะครับผมนี่นะฮะ เอาไปก็ใช้งานอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผมนี่นะฮะ สวยงามนะครับสีสันสวยงามทั้งคันไม่มีริ้วรอยเลยเพิ่งออกจากอู่สีมาขัดเคลือบให้อย่างดีด้วยนะครับผม ภายในสะอาดสะอ้านนะครับผมนี่นะฮะเบาะ เดิมโรงงานนะครับผมพับได้ตามสไตล์ CRV นะครับกว้างขวางนะครับขับนิ่งเงียบไม่มีดังเลยนะครับผมนี่นะแอร์เย็นฉ่ำช่วงลงช่วงล่างทำให้หมดแล้วเอาไปใช้งานอย่างเดียวเลยนะครับปู หกดีให้อย่างดีสวยๆงามๆเลยนะครับผมนี่นะฮะ ใครหาขับขี่รถใช้งานอยู่นะครับผมใกล้ปีใหม่แล้วจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกลับบ้านเยี่ยมยงเยี่ยมญาตินะครับผมขับขี่นั่งสบายๆจุนะครับเบาะพับได้นะครับผม เอาไปแคมปิ้งก็ได้นอนในรถก็ได้นะครับได้หมดเลยนะครับเบาะพับต้าพับได้หลายทรงนะครับเนี่ย นี่นะฮะ หาใช้งานอยู่นะไม่ผิดหวังแน่นอนพับได้หลายทรงนะครับแอร์เออเย็น ตรงกลางมีที่วางแก้วพับจะเดินไปหากันได้นะครับรีวิวเยอะแล้ว CRV ลองหาดูใน YouTube เอานะ ไม่ยากนะครับผมเนี่ยคันนี้กระจกกระจกไฟฟ้าไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับผมนี่นะฮะไมล์แท้นะครับ สองแสนห้าหมื่น นะครับไม่มีการกอแต่อย่างใดแอร์เย็นฉ่ำนะครับผมมีจอกล้องถอยหลังครบเลยนะครับผมนี่นะฮะ หาใช้งานอยู่นะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังส่วนเครื่องยนต์และดูด้านท้ายกันครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม ประหยัดน้ำมันนะครับไม่กินนะฮะคันนี้ขับสี่ด้วยนะฮะนี่นะฮะยางหลงยางอะไรอยู่ครบโต๊ะปิกนิกอยู่ครบนะครับผม นี่นะฮะจุได้เยอะนะนี่นะ กว้างขวางนะครับผมนี่นะฮะกว้างมากใครบอกว่ารถเล็กนะครับไม่เล็กนะครับผม นี่นะฮะ หลุมโต๊ะอยู่ครบนะครับ เอาไปขับขี่ใช้งานรถครอบครัวสบายๆเลยนะครับมีลูกมีหลานนะครับพับเบาะให้เป็นสนามเด็กเล่นในรถได้เลยนะครับผม วิ่งตรงวิ่งเซลนะครับขนของก็สบายๆนะค้าขายก็ได้นะครับผมโอ้รถอเนกประสงค์ทุกอย่างนะครับสมควรค่านะครับ ที่เขานิยมนะครับตอนนี้สายแคมปิ้งก็เริ่มเอากลับมาทำเป็นแคมปิ้งกันนะครับผมนี่นะฮะ โมมาเยอะแล้วมาดูรถกันต่อครับผม นี่ครับบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับผมถ้าหากพบเจอนะครับยินดีคืนเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านซื้อไปเลยนะครับผมนี่นะฮะ รถสวยงามเก็บมาให้แล้วเอาพร้อมใช้ไม่ต้องทำอะไรเลยเอาไปก็ใช้งานกันอย่างเดียวนะครับผมไม่ต้องซ่อมไม่ต้องอะไร ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมสีสันทำให้ใหม่ทั้งคันนะครับทั้งล้อทั้งบอดงบอดี้ยางเปลี่ยนให้ใหม่ช่วงล่างทำใหม่เปลี่ยนแท่นเครื่องให้ใหม่ทั้งสี่ตัวนะครับผม ไม่มีปัญหาแน่นอนเอาไปก็ขับขี่ใช้งานกันอย่างเดียวนะครับผมสำหรับท่านใดอยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมนี่นะฮะทั้งส่งรถเทรลเลอร์ขับส่งนัดเจอตัวต่อตัว ผมปิดประตูไม่แน่น นัดเจอต่อตัวหรือว่า ส่งเทรลเลอร์ส่งสไลด์ได้หมดนะครับผม กรุงเทพและปริมณฑลส่งฟรีนะครับผมส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับผมนี่นะฮะใครหาขับขี่ใช้งานอยู่รับรอง ไม่ผิดหวังแน่นอนครับขอบคุณครับ